เป็นอย่างยิ่งเลยนะขอบคุณทีมงานไวเปอร์และทีมงานกวางเรนเดียร์แดนซ์ด้วยนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะในรอบแรกนะคะก็นะส่งความสุขกันด้วยบทเพลงช้าๆนะคะแล้วก็ระเบิดความมันกันไปแล้วนี่นะคะแล้วก็ยังฝากนะคะซิงเกิล เอ็ม วี ใหม่ๆอย่างนะคะมันโคตรจริงใจนะคะกับไวเปอร์จากสมุทรสงครามของเรานั่นเองนะคะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านสู่งานอุปสมบทในช่วงภาคค่ำด้วยนะคะกับดิฉันนะคะนางสาวพนิดาแก้วบริสุทธิ์นะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานอุปสมบทในช่วงภาคค่ำนี้นะคะและไม่ใช่มีแค่นะคะ ดิฉันคนเดียวนะยังมีนะคะพิธีกรกิตติมศักดิ์อีกหนึ่งท่านนะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์พรไพรเพิ่มวงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โรเตต
สวัสดีค่ะอาจารย์
เราต้องสวัสดีครับสวัสดีครับต้องขอบคุณน้องตูนนะครับเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้อง ขาดไม่ได้ต้อง
ค่ะ
ขอขอบคุณท่านสสกุลวลีนะครับ นพอมรบดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตหนึ่ง
ค่ะ สสคนเก่งของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ครับวันนี้ก็มาด้วยและที่ขาดไม่ได้อีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
คุณแม่อรุณรัตน์บุญสมนะครับมาด้วย
ค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานของท่านท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับนายกเทศบาลเมืองราชบุรี
ค่ะ
นะครับเราพักความสำราญ ด้านหน้าเวทีน้องตูน
ค่ะ
ไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีการวันนี้แขกมากันเยอะมากนะครับ
ได้เลยค่ะ
เต็มเต็มเลยหนึ่งร้อยสามสิบโต๊ะ
ต้อง ค่ะต้องบอกว่าอิ่มใจมากๆนะคะเพราะว่าแขกผู้มีเกียรติมีความรักทั้งในตัวทางด้านเจ้าภาพเองแล้วก็ทางตัวทางตัวเจ้านาคด้วยเนี่ยมากันเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ใช่ครับทีแรกน้องยุ้ยนะครับคนพิจารณาแบบว่า โต๊ะน่าจะเหลือแต่เห็นมาก็ปลื้มใจนะครับอ่ะ
นะคะ
เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญ น้องเชิญมาลัยก่อนนะครับ เข้าสู่พิธีการสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวร่วมสนุกกันยาวเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะน้องเชิญมาลัยขึ้นมาเลยครับ
น้องเชิญมาลัยของเราสวยมากเออนะคะสวยมากๆเลย
เดี๋ยว ขึ้นทางนี้ดีกว่ายืนน้องยืนทางนี้ ครับ ครับพามาไปรับพานก่อนนะครับ นะครับไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกไปนะครับน้องน่ารักนะครับร้านเจ้าภาพ นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับ
วันนี้เป็นที่น่ายินดีนะคะอาจารย์เพราะว่ามีทั้งนะคะผู้ทรงเกียรติแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิและวัยวุฒิมามานะคะร่วมแสดงความยินดีมาเป็นประธานคล้องนะคะคล้องมาลัยมงคลด้วยนะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของอาทีมงานดนตรีของเราทีมงานการแสดงวันนี้มีถึงสองทีมงานนะคะมาส่งความสุขด้วยกันยังไงเดี๋ยวรอกันอยู่ยาวๆเลยแล้วกันนะคะอย่างไรต่อคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญเจ้านาคเลยนะครับขอเรียนเชิญ นาคชนันทรนะครับเข็มทองหรือนาคมีนครับขึ้นสู่เวทีนะครับ นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนาคมีนนะครับมีวันนี้ได้ก็เพราะคุณยุ้ยนะครับหรือว่าคุณพิเจริญนะครับ จะได้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ครับตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับขั้นแรกก็ ขาดไม่ได้ต้องเรียนเชิญ คุณพ่อแล้วก็คุณย่าก่อนนะครับ ก็ขอเชิญคุณจิรศักดิ์เข็มทองนะครับซึ่งเป็นบิดาพร้อมด้วยคุณย่าแหม่มนะครับเข็มทองขึ้นของลายให้แก่เจ้านาคนะครับนี่ท่านแรกเลยนะครับ
เรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
เพราะเวลาเราเดี๋ยวปากกองจะเล่นสามทุ่มนะครับ
<laughs> ช่วงนี้เราจะกระชับแบบสั้นๆเลยนะคะ
ใช่ครับ นะครับ ย่าแหม่มนะครับย่าแหม่มอ่ามาแล้ว นะครับเอามาลายมาเลยครับเอามาลายเข้ามาตามมานะครับ คุณย่าของด้วยกับคุณพ่อมานะครับคุณจิรศักดิ์เข็มทองนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อเจ้านาคนะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นความสุขใจนะครับได้บวชบุตรชายและคุณย่าได้บวชหลานชาย อาหารกล้องเลยครับคนละพวงเลยครับคนละพวง
บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำ
เอาละครับ
ช่วงนี้ยังเป็นการคล้องมาลัยมงคลให้เจ้านาคอยู่นะคะ
และที่ขาดไม่ได้อีกสองท่านนี้ถ้าไม่มีสองท่านนี้งานนี้เกิดไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณเจริญครับทีมกระจ่างพร้อมด้วย นะครับคุณยุ้ยนะครับขอเรียนเชิญครับ คุณยุ้ยรุ่งนภานะครับ ทิพย์ทองนะครับเชิญครับ
เรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยค่ะ
วันนี้นะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่ที่จัดงานให้หลานนี่เป็นป้านะครับ เป็นป้า
สวย
เกิดขึ้นได้นะครับ
มากๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณยุ้ยหน่อยครับนี่นะครับหาปากกองมานะครับ
ขอเสียง เอฟ ซี คุณป้าหน่อยค่ะ
วันนี้ วงใหญ่วันนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับตูน
สวยมากๆนะคะทั้งหล่อทั้งสวยเลย
นะครับ ใช่ครับ
นะคะ
นี่ครับได้สองคนนี้นะครับวงใหญ่ชุดนี้แสนสามนะครับมาวันนี้
อือหือนะคะจัด
สามวงด้วยกันนะครับ
จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ
ครับ และคุณพิเจริญนี่ครับเป็นคนใจดีนะครับ อยู่ชลบุรีพี่น้องชาวชลบุรีมากันเยอะนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสองท่านนี้ด้วยนะครับ ไม่มีสองท่านนี้งานเกิดไม่ได้นะครับนะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญท่านกำนันนะครับ กำนันนะครับ อัครวัฒน์คุณเมฆขอเชิญครับกำนันตำบลเขาแรงท่านกำนันอัครวัฒน์คุณเมฆนะครับมาเลยครับ นะครับนี่กำนันตำบลเขาแรงนะครับ
ท่านเป็นกำนันหนุ่มไฟแรงเลยนะคะแล้วเป็นที่รักของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ กำนันที่นี่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยครับ
อ่า
ครับ
อันนี้ต้องเรียกว่าหนุ่มไฟแรงคนคุณภาพของจริงนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ท่านที่สองตามมาเลยครับขอเชิญท่านกำนันสมิทครับสุภาพพรชัยครับหรือกำนันอาร์ตครับกำนันตำบลเจ็ดเสมียนนะครับ นี่ก็หนุ่มไฟแรงขอเชิญครับ
กำนันเขตนี้เขาคัดเขาคัดบุคลิกแล้วก็หน้าตาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหหล่อแล้วก็นะคะยังหนุ่ม
กำนันโอนะครับหรือชื่อเล่นว่ากำนันโอ
นะคะ นี่นะคะ
ควงคู่กลับมากับกำนันอาร์ตนะครับเจ็ดเสมียนนะครับมามาเลยครับเราใช้เวลาไม่นานครับ ขอบคุณครับ กำนันโอด้วยนะครับ ท่านต่อไปขอเชิญท่านกำนันนันทนานะครับสรันวกุลวรกุลนะครับกำนันตำบลพงสวายนะครับขอเชิญครับ กำนันนันทนานะครับสรันวรกุลขอเชิญครับ ทีมงานของคุณแม่อรุณรัตน์บุญสมนะครับ
ขณะนี้ก็ยังมีแขกผู้มีเกียรติทยอยเดินทางเข้ามาสู่บริเวณงานเรื่อยๆเลยนะคะ
ขอเรียกเชิญครับมาอย่างครับ
ต้อง
นันทนานะครับ
มาแล้วค่ะเดินทางมาถึงแล้วนะคะสักครู่หนึ่ง
อ๋อคือทางนี้มองไม่เห็นกำนันตำบลพงสวายนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับตอนนี้นะครับ นะครับมาไกลด้วยนะครับ และท่านต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณอำนาจทองพิบูลครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับขอเรียนเชิญครับสจอำนาจทองพิบูลนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านสจด้วยนะคะ
ครับนี่ก็เป็นสจนะครับเขตสามจังหวัดราชบุรีนะครับ ดูแลนะครับหลายตำบลครับเจดีย์หักนะครับ เขาแรงเกาะพระพาหนองกลางนานะครับ
ต้อง เยี่ยมยอดไปเลยนะคะเป็นผู้นำชุมชนที่มีคุณภาพจริงๆเลยนะคะต้องบอกอ่าต้องเรียกได้ว่างานนี้เป็นงานช้างเลยนะคะสำหรับนะคะอ่าณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ
อาจจะนั่งโต๊ะไกลนิดหนึ่งนะครับสจอำนาจทองพิบูลนะครับ อาครับมาแล้วนะครับ ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอภิรักษ์แตงนวลนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลเขางูนะครับวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของท่านนายกสัญชัยเวคกุล นายกเทศมนตรีตำบลเขางูท่านติดภารกิจที่กรุงเทพนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาไม่ทัน นะครับก็มอบหมายให้ท่านรองอภิรักษ์แตงนวลนะครับมาเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสมาชิกนะครับเทศบาลตำบลเขางูทุกท่านเลยขอเชิญครับรองอภิรักษ์แตงนวลนะครับ
เรียนเชิญท่านรองนายกด้วยนะคะ อาจารย์คะจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศสดใสเลยทั้งๆที่ช่วงบ่ายฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วงแห่นาคฝนโปรยลงมา
ฤกษ์งามยามดีมากๆนะคะบรรยากาศดีเลย
ใช่ เราคิดแต่ว่าพระพรหมพรหมน้ำมนต์พระพิรุณพรหมน้ำมนต์นะครับ
ใช่ นะคะฤกษ์งามยามดีไปแล้วแต่ช่วงเย็นนี้ปลอดโปร่งแล้วค่ะ
โอ้สุด
จะได้ชมดนตรีแบบสบายๆจุกๆเลยนะคะ
ใช่ สุดยอดเลยครับ และท่านต่อไปนะครับขอเชิญ ท่านพิ ศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับนายกเทศบาลเมืองราชบุรีให้เกียรติขึ้น ขอมาลายให้แก่เจ้านาคขอเชิญครับนี่ท่านรองอภิรักษ์แตงนวลนะครับเป็นตัวแทนของท่านนายกนะครับ ขอเชิญท่านนายกนะครับศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ นายกเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
นายกหนุ่มไฟแรงของเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ
เราขึ้นได้สองทางน้องตูน <laughs> นายกมาทางนี้นะครับ เพราะวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบโต๊ะเต็มเลยนะครับมีโต๊ะเสริมด้วยนะครับ ขอบคุณท่านนายกศักดิ์ชัยนะครับพิสารผลนะครับ นายกเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ
พิธีการของเราจะเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะเพื่อไม่ให้ทุกท่านน่ะ
ใช่ครับ
นะ พลาดการชม
ขอบคุณนะครับท่านนายกศักดิ์ชัยพิศาลพลครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้และก็ไม่ทิ้งพี่น้องในเขตตำบลเขาแรกเกาะพระพาเจดีย์หักหนองกลางนาท่านนี้นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีและก็มีพระคุณแก่ทุกท่านด้วยขาดไม่ได้ครับขอเรียนเชิญคุณแม่อรุณรัตน์บุญสมนะครับขอเชิญครับ คุณแม่อรุณรัตน์บุญสมก็เป็น เอฟ ซี ของปากกองด้วยนะครับขึ้นของมาลัยให้แก่เจ้านาคขอเชิญด้วยความเคารพครับ
เรียนเชิญคุณแม่อรุณรัตน์นะคะ
นะครับทีมงานของแม่นะเข้มแข็งนะครับมีเป็นกำลังใจทุกครั้งไปที่มีปากกองหรือว่าพี่น้องชาวตำบลเขาแรง เกาะพระพาเทศบาลตำบลเขางูหนองกลางนาเจดีย์หักนะครับ ท่านว่างเมื่อไรท่านก็จะมาร่วมงานนะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่อรุณรัตน์บุญสมหน่อยครับ นี่นะครับ ครับมีท่านเยอะนะครับ ครับ นะครับขอบคุณนะครับคุณแม่อรุณรัตน์บุญสมนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นประธานในพิธีนะครับวันนี้นะครับก็จะรับเกียรติมาเป็นประธานด้วยให้ว่ากับเจ้านาคขอเรียนเชิญนะครับ ท่านกุลวลีนพอมรมณีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตหนึ่งนะครับให้เกียรติขึ้นมาของลายให้แก่เจ้านาค และให้โอวาทแก่เจ้านาคนะครับเป็นประธานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เสียงปรบมือต้อนรับดังๆสักครั้งหนึ่งค่ะสสหญิงเขตหนึ่งคนเก่งของเรานั่นเองนะคะ
นะครับท่านไปทุกงานนะครับในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับนะครับไปทุกงานครับ
เรียกได้ว่างานเล็กงานใหญ่ท่านไปหมดเลยไม่ได้เลือกนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านก็เป็นกันเองแล้วก็น่ารัก กับนะคะเจ้าภาพหรือว่ากับแขกทุกคนในงานด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ นะครับเดี๋ยวให้ท่านได้ของมาลัยให้แก่เจ้านาคนะครับ ในวันนี้ท่านเป็นประธานให้โอวาทเจ้านาคด้วยนะครับ ครับขอเชิญครับท่านครับ
ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะคะ หนุ่มหล่อสาวสวย วันนี้ ต้องบอกว่าฟ้าฝนเป็นใจ เพราะว่าช่วงบ่ายๆรู้สึกว่ามีอาการเล็กน้อย แต่เนื่องจากเทวดาเปิดฟ้าให้นะคะ ก็มีโอกาสได้ให้เจ้านาคมีนได้มีงานเลี้ยงสังสรรค์ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ วันนี้แขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแม่กำนันอรุณรัตน์บุญสมนะคะ คุณแม่ที่น่ารักของพี่ๆน้องๆพวกเรานะคะ คุณแม่ก็ไปทุกงาน ถ้าได้บอกได้กล่าวคุณแม่ไม่เคยปฏิเสธเลย ท่านสจอำนาจทองพิบูลนะคะ ท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผล ท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ท่านรองนายกอภิรักษ์แตงนวลวันนี้มาแทนท่านนายกสัญชัยใบคกุลนะคะ ท่านนายกท่านติดภารกิจ ท่านกำนันอัครวัฒน์คุณเมฆตำบลเขาแร้งนะคะ ท่านกำนันอาร์ตตำบลเจ็ดเสมียน ท่านกำนันนันทนาสรันวรกุลตำบลพงสวาย พี่ๆน้องๆท่านผู้นำหลายๆท่าน ถ้าท่านใดกุลวลีไม่ได้กล่าวเอ่ยนามต้องกราบขออภัย วันนี้นอกจากจะมีท่านผู้นำที่ได้นำเรียนไปแล้ว ก็ยังมีพี่ๆน้องๆ ซึ่งเป็นเรานับว่าเป็นญาติธรรมกันทั้งหมดเลย ตรงนี้บางท่านอาจจะมีสายเลือดเดียวกันกับเจ้านาคมีและคุณพ่อคุณแม่และเจ้าภาพ บางท่านไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน แต่ถือว่าเป็นคนที่ทำบุญมาร่วมกัน มีบุญที่สัมพันธ์กัน มีโอกาสมาได้สะสมบุญด้วยกัน เขาบอกว่าครั้งหนึ่งของชายไทยนะคะ มีโอกาสได้บวชร่ำบวชเรียนนั้นถือว่าเป็นบุญที่สูงสุด เป็นบุญที่คุณพ่อคุณแม่ และผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายพี่ๆน้องๆร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกัน ทราบมาว่าเจ้านาคมีนจะบวชหนึ่งพรรษานะคะ บุญในการสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ยังไม่ใหญ่เท่ากับการบวชพระ เนื่องจากว่าเป็นการต่อยอดพระพุทธศาสนา วันนี้คุณวลีขออนุญาตมาเป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆกล่าวอนุโมทนาบุญนะคะ โดยกุศลใดที่เราได้มาบวชร่ำบวชเรียนนะคะ ในงานอุปสมบทของเจ้านาคมีนในวันนี้ วันนี้ท่านทานอาหารอิ่มนอนหลับสบายๆพรุ่งนี้ อย่าลืมไปร่วมด้วยช่วยกันแห่นาคเข้าโบสถ์ที่วัดดอนตะลุงช่วงเช้า ท่านใดที่โห่ดังๆก็ขอให้ตังไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ กุศลใดที่ได้สะสมร่วมกุลร่วมกันในวันนี้ ก็ขอให้ผลบุญนั้นส่งผลให้เจ้านาคมีน คณะท่านเจ้าภาพรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ประสบแต่ความโชคดีและมีชัยสุขสมหวังทุกอย่างที่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้เป็นที่รักของหมู่มวลเทวดานางฟ้าและผู้คนนะคะ และเมื่อใดที่เจอเจอสิ่งที่ไม่ดี เจอเจอสิ่งที่เป็นอุปสรรคก็ขอให้ผลบุญนั้นที่เราได้สะสมด้วยกันมา เป็นเกาะแก้วเกาะกำบังให้เรานั้นแคล้วคลาดและปลอดภัย เจอเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดไป แล้วก็ ตลอดกาลสวัสดีค่ะ คุณวลีนพอมรวดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอขอบคุณนะครับ
ติดไหมคะ
รอๆท่านสสคุณวลีนะครับแล้วมาดีเดี๋ยวถ่ายภาพนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขยับมานิดหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณท่านมากครับนาคยังอยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้น้องยุ้ยได้กล่าวขอบคุณแขกที่มีเกียรติพี่น้องจังหวัดราชบุรีและจังหวัดชลบุรีนะครับสักครู่หนึ่งนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอเชิญครับน้องยุ้ย
สวัสดีนะคะแขกทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะถ้าขาดตกบกพร่อง ใดๆก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าจัดเต็มที่เราจริงๆค่ะ ขอขอบคุณแขกทาง พัทยาชลบุรีด้วยนะคะสจกุ้งผู้ใหญ่ปูพี่หน่อยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็พี่เอก แล้วก็พี่เอี่ยวชัยนาทนะคะที่อุตส่าห์เดินทางมานะคะแล้วก็กลุ่มโลงโป๊ะนะคะพัทยาค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอีกท่านหนึ่งเพิ่งมานะครับนะครับขอเรียนเชิญครับ กำนันณัฐจักรอัครวัฒนวัฒน์นะครับหรือกำนันปานครับกำนันตำบลเจดีย์หักครับขอเรียนเชิญครับกำนันปาน
เรียนเชิญท่านกำนันด้วยค่ะ
เพิ่ง ก็เดินทางมาถึงนะครับ กำนันปานนะครับเชิญครับ กำนันณัฐจักรนะครับ นะครับอัครธนวัฒน์นะครับหรือกำนันปานของเรานะครับตำบลเจดีย์หักนะครับ มาดูครับ
เป็นอีกหนึ่ง
งานเยอะครับงานเยอะนะครับ
เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นคนคุณภาพสำหรับนะคะ
ใช่ครับ
ชาวท้องที่เลยนะคะ
ครับโอเคขอบคุณครับกำนันปานครับกำนันปานครับ น่าขอบคุณไม่ต้องนะ อ่ะรับแขก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้นาคได้พูดนิดหนึ่ง
กรรมใดที่ผู้อุปสมบท กรรมใดที่ผู้อุปสมบท ได้เคยล่วงเกินด้วย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอโปรดอโหสิกรรม นั้น ให้แก่ ผู้อุปสมบทด้วยเถิด
ครับขอเสียงปรบมือให้แก่เจ้านาคเลยครับ นะครับที่บวชพรรษาหนึ่งนะครับบวชพรรษาหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานของเจ้าภาพด้วยครับ คุณแหม่มนะครับแล้วก็คุณยุ้ยพร้อมด้วยบิดาคุณจิรศักดิ์นะครับ และก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติครับว่าจะเป็นกำนันทุกตำบล นะครับผู้ใหญ่ทุกหมู่นะครับสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ครับสมาชิกนะครับคุณบุญส่งจำปาทองนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกนะครับท่านก็มาร่วมในพิธีทานเลี้ยงวันนี้ด้วยสมาชิกเทศบาลตำบลเขางูทุกท่านนะครับทุกท่านเลยรวมๆผู้ใหญ่ผู้ช่วยสวัสดิ์
ค่ะ
พระกำนันนะครับแพทย์นะครับตำบล พี่น้องแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็นแถวห้วยตะแคงนะครับบ้านเกาะนะครับมากันหลายสถานที่ด้วยกันน้องตูนวันนี้นะครับทางเจ้าภาพ ต้องขอขอบคุณนะครับการต้อนรับขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไปด้วยรู้สึกว่าโต๊ะจะเต็มนะครับวันนี้
เต็มเลยนะคะเป็นที่น่ายินดีมากๆเลยเพราะว่าทั้งผู้ทรงคุณวุฒินะคะทั้งวัยวุฒิก็มาร่วมแสดงความยินดีร่วมอวยพรให้กับนะคะทางด้านเจ้านาคแล้วก็ครอบครัวของทางด้านเจ้าภาพด้วยนะคะแล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับนะคะคุณนะคะคุณยุ้ยแล้วก็คุณพี่เจริญเป็นอย่างสูงที่วันนี้นะคะจัดนะคะทีมงานนี้ขึ้นมานะคะจัดงานนี้ขึ้นมาได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีเลยเรียกได้ว่าอลังการมากๆเลยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติก็มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยนะคะอย่างไรต่อคะอาจารย์คะ
นะครับวันนี้เราก็ พิธีการตรงนี้ก็จบเดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่ปากกองนิดๆสามทุ่มนะครับสามทุ่ม
ค่ะ
สามทุ่มนะครับต่อไปก็รู้สึกว่าจะเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับ ปากกองนะครับขึ้นเลยเปลี่ยนวงก่อนเลยครับ ก็มอบหน้าที่ให้ปากกองเล่นกันยาวแล้วก็ขอนะครับ การที่ เจ้าภาพได้หาปากกองมาครั้งนี้ นะครับขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะครับท่านใด ถ้าเกิดการทะเลาะวิวาทนะครับหรือมีเรื่องนะครับรับผิดชอบทั้งงานนะครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็เรานำทีมงานนะคะดีมีคุณภาพมาเล่นให้ถึงที่นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะดูกันอย่างมีความสุขดูกันอย่างสนุกสนานอย่ามีปัญหาอย่ามีเรื่องกัน
นะครับ
นะคะ
ใช่ครับ ก็เจ้าภาพตั้งใจที่จะหาวงดนตรีดีๆที่มาให้กับพวกเราได้ร่วมสนุกกันฉะนั้น